สวัสดีครับพบกับช่อง AP Hero นะครับ พบกับพวกเรานะครับ ผมออสคาราเมลครับพ่อของน้องเจมส์นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูวิธีการแกะหอยนางรมสดๆนะครับนี่ เป็นหอยนางรมตัวใหญ่นะครับมาพร้อมเปลือกนะครับส่งตรงมาจากสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ เมืองหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวิธีการแกะนะครับก็เอาออกมาจากรังนะครับก็เอามาแช่ไว้ในน้ำนะครับ อันนี้แม่เจี๊ยบเป็นคนแกะนะครับก็ใช้มีดงัดนะครับระวังมือด้วยนะ นี่นะครับใช้มีดงัดฝามันออกนะครับแล้วก็ ล้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามีดตัดนะครับ แต่ว่าอันนี้เราไม่ตัดออกนะครับเราจะไปพร้อมฝาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้มีออเดอร์ส่งลูกค้าด้วยนะครับหลายเจ้าเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่สิ่งที่ได้นะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ กินพร้อมกับเครื่องเคียงนะครับเครื่องเคียงก็มีผักกระถินนะครับที่รู้ๆกันก็มี น้ำพริกเผานะครับแล้วก็หอมเจียว แล้วก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับตัวใหญ่ๆนะครับเต็มปากเต็มคำเลย นะครับตัวหนึ่งก็พอดีคำเลยนะครับ นี่นะครับของมาเป็นลังเลยนะครับอันนี้ ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดนะครับช่วงอยู่บ้านนะครับ work from home นะครับก็ ไม่รู้จะทำอะไรกันนะครับก็เลย พอดีได้หอยมานะครับก็รับหอยนางรมมาจากสุราษฎร์ธานีนะครับเอามา ส่งขายนะครับ จัดเป็นแพ็คเป็นกล่องนะครับแล้วก็ส่งขายตามหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการนะครับ ก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำนะครับ
ล้างเอาขี้ดินออก
ก็ล้างเอา เศษดินหรือว่าทรายนะครับออกจากตัวหอยนะครับ ทำให้เนื้อมันสะอาดครับแล้วก็ดูน่าทานมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ แพ็คหนึ่งนะครับก็ประมาณเท่าไหร่ครับกี่ตัว 10 ถึง
13
13 ตัวนะครับก็อยู่ที่ไซส์ของหอยนะครับ แพ็คหนึ่งก็ประมาณ10 ถึง 13 ตัวนะครับตัวเล็กก็10 กว่าตัวนะครับถ้าตัวใหญ่ก็ 10ตัว
นี่ขายไม่แพง 230 บาท
นะครับ 1 แพ็คนะครับก็ราคากล่องหนึ่งก็130 บาทนะครับช่วงนี้
อันนี้มันจะมี2ตัว อันนี้1ตัว
วิธีการแกะนะครับ เสร็จแล้วอีกหนึ่งตัวล้างน้ำ
สองตัว
สองตัวเลยนะครับหน้าหลังเลย ก็โอเคครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปให้ดูวิธีการแกะหอยนางรมสดๆนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปส่งลูกค้านะครับก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับใครที่เพิ่งเปิดคลิปมาเจอกันยังไม่รู้จักกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม